สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแต่ขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ EP 613 นะครับผมเป็นเพื่อนขอนะครับก็ aot นะครับผมนะ ตัวเดียวโดดๆเลยนะครับผม คลิปก่อนหน้าเนี่ยมีเดลต้านะมาพร้อมกับปริมาณการขาย short ใน local ด้วยสำหรับเดือนกุมภานะ ก็ฝากด้วย aot ก็เหมือนกันนะครับผมก็มีปริมาณการขาย short นะครับผม สำหรับ local เนาะในเดือนกุมภาเหมือนกันเอามาฝากนะ เราจะได้รู้ว่าเขาเริ่ม short บางลงหรือยังมีการ cover short เกิดขึ้นหรือยังนะครับผมสำหรับหุ้น2ตัวนี้ Delta แล้วก็ aot อย่าพลาดเลยนะครับผมเข้าไปชมกันได้แล้วก็ EP สุดท้ายนะครับก็เป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็มีเพื่อนขอเข้ามานะครับผม <coughs> ก็ KCE HANA CCAT แล้วก็ iTel เซตเดิม เรามาเริ่มกันที่ aot นะครับผมนะ <coughs> EP ที่2แล้วนะครับ EP แรกนะครับผม แกะ คลื่น แกะกราฟจังหวะเขาย่อลงมาก็เป็น A B C นะครับเด้งขึ้นมา 61.8% ไม่ผ่านย่อลงมา A B C นะครับผมเป็น small x wave นะครับ flat x flat เนาะแล้วก็ ผมก็บอกว่าเนี่ยงั้นเดี๋ยวเรารอดูอีก รอดูเขาซับแรงขายอีกหน่อยนะว่าเขาจะฟอร์มตัวเป็นคลื่นอะไรหรือจะกลับตัวแบบนี้เลยนะครับผม1 2 3 4 5 แบบ Impulse Wave เลยหรือ แนวต้านตรงนี้เป็น 61.8% นะครับจากเส้นฟิโบถ้าตีจากคลื่น B ลงมาคลื่น C ตอนนั้นนะครับผม นะถ้าเกิดไม่ผ่านเนี่ยเขาจะทำ X นะครับผม <coughs> แล้วก็ย่อลงมาเขาก็จะทำ อีก <coughs> เขาก็จะทำ pattern อีกเซตหนึ่ง ไม่เป็น symmetrical ไม่เป็น triangle ก็เป็น zigzag ไม่ zigzag ก็ correction flat นะครับ สำหรับ small x wave นะ แต่นะครับผม อาทิตย์ที่ผ่านมาเขาก็ย่อลงมานะ แนวรับตรงนี้นะครับถ้าถอยกราฟออกมา เนี่ย ก็จะเจอโซนนี้พอดีนะครับ1 2 3รอบนี้ก็หวังว่าจะเอาอยู่ นะครับสำหรับ aot นะ RSI เนี่ย bullish divergence มาแล้ว2รอบก็คือ indicator เขาจับสัญญาณได้นะครับ2รอบเลย เนี่ย1ครั้ง2ครั้งรอบนี้ก็ลงมาทำ oversold อีกนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าตลอดทั้งอาทิตย์เนี่ยนะครับผมaot เนี่ย 1 2 3 4 5 เขาเริ่มมีการซับแรงขายแล้วราคาเนี่ยไม่ทำโลใหม่ ถ้าเทียบจากวันจันทร์นะครับผมนะ ก็ไปในทิศทางที่ดีอยู่นะครับผมก็หวังว่าเขาจะไม่ทำโลใหม่แล้วกันสำหรับ aot เนาะ เดี๋ยวเรามาลองกาง Volume Profile ดู อยู่ไหนแล้วนะ ก็จะเห็นได้ว่า aot นะครับผม เพื่อนๆเนี่ยแทบไหวตัวไม่ทันกันเลยทีเดียว เพราะว่าปริมาณการ ซื้อขายสูงสุดเนี่ย มันมาอยู่แถวนี้เลยนะ แล้วแถว 64 บาท 65 บาทเลยนะ จังหวะที่เขากลับขึ้นมายืนอยู่บนเส้น MA 200 ได้อีกครั้งเนี่ย โอ้โห เสร็จปุ๊บพอทิ้งลงมานี่ก็คือไม่มีใครรับเลยเห็นไหม ปริมาณการซื้อขายนี่โบเลย นะครับ เอาละ aot นะครับ คือตอนนี้ต้อง wait and see ไปก่อนเนาะ ต้องไปรอดูว่าเขาจะผ่าน 61.8% ไหม เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเราลองมากาง retracement ใหม่ เพราะว่าเขาทำโลใหม่ 61.8% ตอนนี้ มันมาอยู่ตรงที่ 50 แถวๆ 56 บาท นะ เอา retracement ออก ก็คือต้องมาดูว่าเขาจะผ่านไหม 56 บาท ถ้าเขาผ่านขึ้นไปเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ทำ Impulse Wave นะครับ ถ้าเกิดเขาไม่ผ่านเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปทำ X แล้วก็ย่อลงมา แสดงว่า small X wave ตรงนี้เขายังไม่จบแบบ double มันต้องเป็น triple มันต้องมีอีกเซตหนึ่งนะครับผมนะ ไม่ correction flat ก็เป็น zigzag ไม่ zigzag ก็เป็น triangle เดี๋ยวเราค่อยมานับคลื่นกันอีกทีหนึ่งนะครับเรามาดูที่ข้อมูลการขาย short นะครับผมของ aot เนาะ อันนี้เป็นแบบ local นะ อันนี้คือในกระดานบ้านเราในกระดาน TFEX นี่แหละนะครับผม ก็ ผมทำเป็น 3 อาทิตย์นะครับผมของเดือนกุมภาพันธ์เนาะเดี๋ยวไงเดี๋ยวเรามาทยอยเก็บกันต่ออีกทีหนึ่งก็ได้ แล้วก็อาจจะมีแบบใน การปริมาณการขาย short นะครับผมใน NVDR ด้วย แต่พอดี เวลาทำคลิปผมมันน้อยก็เลยเอามาแค่เฉพาะ local เดี๋ยวอาทิตย์หน้า ถ้าเพื่อนๆอยากได้นะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากดูข้อมูลใน NVDR เนี่ยปริมาณขาย short ใน NVDR เนี่ยก็ขอกันเข้ามานะครับ ก็ อาทิตย์แรกของเดือนกุมภานะครับผมเนี่ย วันที่3กุมภาถึงวันที่7กุมภาเนี่ยใน local เนี่ย ปริมาณการขาย short ของ aot เนี่ยอยู่ที่14,900,000 หุ้นนะครับผม วันที่3อยู่แถวๆนี้นะครับอยู่แถวๆนี้ นะ ส่วนวันที่10แล้วอาทิตย์ที่2ของเดือนวันที่10กุมภาแล้วก็วันที่14กุมภาเนี่ยมีปริมาณการ short สะสมเนี่ย บวมขึ้นมานะครับผมอยู่ที่ 16.16 ล้าน1แสน1แสนกว่าหุ้นนะครับผม วันที่10กุมภาถึง14กุมภา เนี่ยอยู่แถวนี้เลย นะแล้วก็ฟุบลงมานะครับ มาจบอยู่ตรงนี้ แล้วที่เหลือก็เป็นอาทิตย์ที่วันที่7ถึงวันที่21กุมภาก็คือโซนนี้นะครับผม เริ่มมีการ cover short คืนแล้วเกือบแสนหุ้นนะครับสำหรับ aot ถ้าเราดูเทียบกันระหว่าง aot กับ Delta Delta เนี่ยมีปริมาณการ cover short คืนเนี่ยมีนัยยะกว่าย้อนไปดู Delta ได้นะครับ เนี่ย ต้นเดือนเนี่ยมันยัง14ล้านนะ มาอาทิตย์ที่2ของเดือนเนี่ย16ล้าน1แสน ส่วนมาอาทิตย์ที่3ของเดือนเนี่ยอยู่ที่16ล้านก็อีก 70,000 กว่า นะครับ ก็ ถามว่ามีการ cover short คืนไหมมันมีนะครับในระหว่างวันแล้วอย่าลืมนะวันที่อาทิตย์ที่2ของเดือนของกุมภาเนี่ยมันมีแค่4วันทำการนะครับผม4วันทำการเนี่ยแต่มีปริมาณการขาย short สะสมเนี่ยอยู่ที่16ล้าน1แสนหุ้นนะครับ17ถึง21เนี่ยมี5วันทำการนะครับผมอยู่ที่16ล้าน70,000หุ้นอ่ะก็มีปริมาณการ cover short แหละแต่มันยังบางอยู่มันยังไม่มีนัยยะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูจากตรงนี้เนี่ยนะครับผม aot ก็ต้อง wait and see เพียงแค่เราก็มานั่งลุ้นกันว่าอย่าให้มันหลุด 41.50 แค่นั้นเองอาทิตย์หน้าถ้าขึ้นมายืนบน45บาท50ตังค์ได้เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับผมสำหรับ aot เนาะแล้วเราก็ค่อยมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่า 61.8% เนี่ยอยู่แถวๆ56บาทเนี่ย นะ aot เนี่ยเขาจะกลับขึ้นไปได้ไหมนะครับผมถ้ากลับขึ้นไปไม่ได้คือถ้าขึ้นมาชนเนี่ยแล้วไม่ผ่านเนี่ยนะครับเขาจะทำอีก เซตหนึ่งของ small x wave นะครับผมไม่ correction flat ก็เป็น zigzag ไม่ zigzag ก็เป็น triangle เขาจะสะสมราคาต่อ นะครับผม แล้วถึงจะจบ pattern ถึงจะมาจับสัญญาณ bullish นะครับผม ถึงจะมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเขามีโอกาสกลับตัวแล้วหรือยังสำหรับ AOT เนาะ
ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มีหนังสือมาแนะนำนะครับผมเล่มที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมอ่านจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับกราฟ pattern การนับคลื่น Elliott Wave Small X Wave Large X Wave ที่ผมเปิดกราฟแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆบ่อยๆหรือแม้จะเป็นหนังสือที่เอาไว้ดูพื้นฐานสำหรับหุ้นตัวไหนพื้นฐานดีพื้นฐานไม่ดีดู DE ยังไงดูงบกระแสเงินสดยังไง Price Book Value แบบไหนมันดีไม่ดีนะครับผมนะการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้นะครับผมลิงก์ด้านล่างเนื้อหาผมแปะลิงก์ทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกอ่านกันได้นะครับ
โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ aot สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการ ลงทุนด้วยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับผมอยากให้ผม เปิดกราฟก็ขอกันเข้ามาที่จริงมี เพื่อนๆขอเข้ามาขอ น่าจะเป็น หุ้น DR นะครับผมที่กรุงศรีเขาทำก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมไปตามเก็บให้นะเพื่อนๆก็ขอกันเข้ามาได้เลยเดี๋ยววันไหนผมมีเวลาเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมตามเก็บให้จนหมดนั่นแหละนะครับผม ก็เน้นเอามาเปิดกราฟไม่ใช่ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนี่แหละนะครับจำว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะไม่ได้ชี้นำอะไรนะครับผมก็ ขอความกรุณานะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ